ด่วนแจ้งประชาชนที่มีบัตรทอง 30 บาท ประจำวันที่ 22 มีนาคม 2566 ไม่อยากพลาดสิทธิดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ สปสช.เปิดแอปคลินิกเพิ่มทางเลือกการรักษาทางไกลให้ผู้มีสิทธิบัตรทอง ครอบคลุม 42 โรคไม่ซับซ้อนนำร่องพื้นที่กรุงเทพมหานคร สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.เพิ่มทางเลือกการรักษาให้แก่ผู้มีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สิทธิบัตรทอง 30 บาท ที่ป่วยด้วยโรคทั่วไป 42 กลุ่มอาการโรคเช่นตาแดง ท้องร่วง ไข้ หวัด อาหารเป็นพิษ ลมพิษ ผื่น โรคโควิด-19 กลุ่มสีเขียวเป็นต้น สามารถพบแพทย์เพื่อรักษาทางไกลหรือ telemedicine ผ่านแอปพลิเคชันคลินิก สำหรับผู้มีสิทธิบัตรทอง กลุ่มโรคทั่วไป สามารถรับบริการการรักษาดังกล่าวได้ ดังนี้ ดาวน์โหลดแอปคลินิก คลิกแบนเนอร์ ผู้ป่วยกลุ่มโรคทั่วไป สปสช.บันทึกข้อความสำหรับระบุที่อยู่และสถานที่จัดส่งยา พร้อมระบุอาการรวมทั้งระบุข้อมูลสุขภาพ สามารถใช้เทคโนโลยีตรวจสัญญาณสุขภาพผ่านกล้องมือถือ เพื่อให้แพทย์มีข้อมูลเพิ่มเติมประกอบการรักษาได้ กรอกข้อมูลทั้งหมดเสร็จแล้วให้กดเริ่มขอคำปรึกษา รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสิทธิและส่งเคสให้แพทย์ทำการติดต่อกลับ ใช้เวลารอ 10-30 นาที หากมีการสั่งจ่ายยาสามารถรอรับที่บ้านหรือผู้ป่วยไปรับที่ร้านยาใกล้บ้านก็ได้ นอกจากนี้ สปสช.ยังได้เพิ่มแอป Total Telemed ดูแลผู้ป่วยสิทธิบัตรทอง 42 โรคทั่วไปผ่านออนไลน์ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.เพิ่มแอปพลิเคชัน Total Telemed เป็นช่องทางเพิ่มเติมจากแอปพลิเคชันคลินิก เพื่อให้บริการผู้ป่วยสิทธิบัตรทองโรคทั่วไป 42 โรคผ่านระบบแพทย์ทางไกล ซึ่งเริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป เบื้องต้นนำร่องให้บริการในพื้นที่ กทม. ก่อน สำหรับโรคที่ให้บริการผู้ป่วยสิทธิบัตรทองผ่านทางแอป telemedicine นั้น สปสช.กำหนดไว้ 42 กลุ่มโรคอาทิ โควิด-19 ไข้หวัด เจ็บคอ โรคกระเพาะ อาหารเป็นพิษ ท้องเสีย ปวดหลัง ออฟฟิศซินโดรม กล้ามเนื้อเคล็ด แพ้ฝุ่น PM 2.5 ภูมิแพ้เป็นต้น ส่วนขั้นตอนการรับบริการ ผู้มีสิทธิบัตรทองสามารถใช้งานแอปพลิเคชัน Total Telemed หากไม่ถนัดใช้งานแอปสามารถแอดไลน์มาที่ @total แล้วรับบริการผ่านทางไลน์ก็ได้เช่นกัน และหลังจากปรึกษาแพทย์แล้ว จะจัดส่งยาให้ถึงบ้านภายใน 24 ชั่วโมง ในขั้นตอนรับยานี้ผู้มีสิทธิบัตรทองที่รับบริการ จะต้องถ่ายรูปที่เห็นหน้าตนเองพร้อมถือบัตรประชาชนส่งมายังระบบ เพื่อเป็นหลักฐานสำหรับการเบิกจ่ายยาด้วย โดยโครงการดังกล่าวจะนำร่องให้บริการในพื้นที่กทม.ก่อน ทั้งนี้คนที่มีสิทธิอยู่ในต่างจังหวัดแต่อาศัยอยู่ที่กทม.ก็สามารถใช้บริการได้เช่นกัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ